บนแล้วลืม การงานติดขัดธุรกิจมีปัญหาชีวิตมีแต่อุปสรรค วิธีแก้ให้ทำสี่อย่างนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมของในการแก้บนแล้วลืม หนึ่ง ตั้งโต๊ะบูชาด้วยผ้าขาว สอง ให้เช่าพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร เนื้อโลหะ หรือทองเหลืองขนาดเจ็ดนิ้ว จากร้านสังฆภัณฑ์หนึ่งองค์ตั้งบนโต๊ะบูชา สาม ใช้บายสีปากชามหนึ่งคู่ สี่ ดอกดาวเรืองหนึ่งพวง ห้า ไก่ต้มหนึ่งตัว <coughs> หก กล้วยน้ำว้าต้องสุกหนึ่งหวี เจ็ด หมากพลูบุหรี่ แปด เหล้าโรงหนึ่งขวด ติดกระดาษแดงที่ข้างขวด หรือจะใช้เหล้าเสือหรือเชี่ยงชุนก็ได้เช่นกัน เก้า ธูปสิบหกดอกเทียนแดงสองเล่ม ขั้นตอนที่สอง จุดธูปด้วยเทียนแดงทั้งสองเล่มแล้วพูดว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขออัญเชิญอินพรหมยมยักษ์เทวดาทุกองค์เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล เป็นสักขีพยาน ขั้นตอนที่สาม ให้กล่าวคำดังนี้ เนื่องจากลูกเคยบนบานศาลกล่าวได้พลาดพลั้งหลงลืมบัดนี้ ลูกมาขอขมาได้สร้างพระพุทธรูปพร้อมเครื่องเซ่นไหว้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ ที่ได้เคยบนบานศาลกล่าวไว้ ขอให้โปรดมารับและอนุโมทนา ขอจงอดโทษอย่าได้ให้มีเรื่องติดขัด พ้นจากอุปสรรคและเพศภัยขอให้มีหน้าที่การงานการเงินความรักและสุขภาพที่ดี มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีโชคเนืองๆดุจสายน้ำอย่าได้ขาดสายขอได้โปรดมารับอานิสงส์ในการสร้างพระพุทธรูปและเครื่องเซ่นไหว้ของลูกด้วยเถิด ขั้นตอนที่สี่เมื่อเสร็จพิธีให้นำพระพุทธรูปไปถวายพร้อมสังฆทานที่วัดใดก็ได้ที่สะดวกเป็นอันเสร็จพิธี พ่อแก่ครูโหรท่านว่าจงทำไปเถิดสามวันเจ็ดวันจักเห็นผลแล